ที่เรือนะคะกำลังเตรียม บอกเขาด้วยรายงานสดว่าอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ท่าเรือ ท่าเรือที่ไหนเนี่ย
รีนรีน
<laughs>
ปรีนปรีน
ท่าเรือที่จีนอืม นี่มากับเพื่อนเพื่อนสวยไหมเพื่อนเราอ่ะ
สวยอ่ะ
สวยไหมคะ
<laughs>
จองได้นะคะ โสดทุกคนค่ะ
ไม่มา
แต่ไม่โสดค่ะ
โสดค่ะทั้งโสดทั้งโสด
เดี๋ยวให้ อืม
ที่ไหน
อ่า
โสดค่ะ แต่ไม่โสด
โอ้ อ่ะ คนสวย
เอาทำไมไปถ่ายเอาคนเดียวนั่น
เอาเขากลับกล้องมาทางเรา
กลับแล้วใช่ไหม
ๆเออเออ กลับแล้ว
ไม่ได้ถ่ายค่ะพี่โอ ลืมยิ้ม
เออ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูทะเลนี่ มาขึ้นเรือที่นี่
ไอ้ตรงนี้มันจะได้เขา
มาขึ้นเรือที่นี่ นี่ให้เจ้านายรอซื้อตั๋ว เราเป็นลูกน้องนั่งรอ <laughs>
คนเยอะมากเลยค่ะ
เออ
รอขึ้นเรือค่ะ
ยังรอเพื่อนอีกคนนึง รอเพื่อนอีกคนนึง
คนเยอะมากเลยค่ะอะไรนะ
ไอ้เก๋มาแล้วเหรอ
ไอ้เก๋มากับผัว
แต่ยังไม่ถึง
อืม
คุณนายเก๋ยังไม่มา
อันนี้จะเอาลง YouTube ด้วย
เออ คนสวยๆไปอยู่ข้างหน้าหมดเลย
คนที่เหลืออยู่ข้างหลัง
คนขี้เหร่ก็อยู่ข้างหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนมุมไหนวิ่งตามมุมกล้องเลยนะ
<laughs>
วิ่งตามมุมกับ ยูทูบนะ
เออ อันนี้จะลง YouTube
นั่นเห็นไหมวิ่งตามอย่างเดียว
เออพี่กดไลค์ให้ก่อนนะคะ
กระทืบจนเหยียบ
<laughs>
เอากี่ไลค์คะ เอากี่ไลค์
เออ ออก ออกข้าวกี่ไลค์ก็ได้ แต่มีเพื่อนยังไม่ครบ ยังไม่ถึงสิบคนเลย
เอ้ามีกี่คนเองสี่คน
ในใน YouTube ใน YouTube น่ะ
ก็เปิด
อ๋อเหรอยูทูบเป็นยังไง
เหมือนกับเขาบ้างสิ
มันต้องมีคนดันให้เรา
ใครเนาะจะดัง
มันไม่มีอะสิ ต้องไปหาลุงพลแล้ว
ขนาดไอ้แต่มันเขาเกลียดมันมันยังได้แสนกว่าอยู่
เออ
พ่อมันก็ได้แสนแล้วก็นั่งกินเงินเปล่าๆยูทูบ
เออ
ส่งให้ไง
อะ
ไอ้คนมันรวยแล้ว เออก็ที่อยากได้
อ่าไอ้
โอ้ยตัวละสองออยู่เจอามันลดราคาเหลือสองอสีขาว ตัวละสองอไม่รู้จะทำอะไรตรงไหน
ตอนนี้อยู่กับเพื่อน แล้วมาปรีน มาเที่ยวทะเล รอเพื่อนอีกสองคน เพื่อนอีกสองคนยังไม่มา ให้ ให้เจ้านายไปซื้อตั๋ว โอเคจ้า